ร่วมกับทางมูลนิธิเนี่ย
ตอนนี้อะไรที่เป็นอุปสรรคของเรามากที่สุดคะ
คือตอนนี้ระดับน้ำที่ระหว่างเดินทางเนี่ยระดับน้ำคือมันสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นต้องอาศัยรถใหญ่อย่างเดียวแล้วต้องรีบไป
ค่ะ
ถ้าช้ากว่านี้คิดว่าเดี๋ยวการเดินทางเนี่ยคงจะลำบาก
ตอนนี้เรานะคะเจ้าหน้าที่กำลังเปลี่ยนเรือค่ะขนถ่ายจากเรือใหญ่ค่ะขึ้นรถบรรทุกขนาดใหญ่นะคะ ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคพอสมควรนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนก็ยังตกต่อเนื่องค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเรือยางอีกหนึ่งลำนะคะที่จะต้องขนขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องขึ้นรถบรรทุกไปในลำเดียวกัน
รถบรรทุกของกองบิน7
รถบรรทุกของกองบิน7ค่ะกองทัพอากาศ
ของกองทัพอากาศ
ได้อำนวยความสะดวกนะคะในการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้ค่ะ
พร้อมด้วยเรือยางจากกองทัพอากาศที่ได้ส่งมาช่วย
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทั้งหมดต้องขึ้นรถคันนี้ไปใช่ไหมคะ
ขึ้นรถคันนี้ไป เพื่อที่จะได้ไปช่วยขนย้าย
ค่ะ
ไปขนย้ายพวกสิ่งของหรือย้าย คนชรา ออกมาจาก
ก่อนหน้านี้เราเคยเข้าไปช่วยหรือยังคะ
จุดนี้เรายังไม่ไปเราไปที่จุดที่ได้รับความเดือดร้อนก่อนหน้านี้ที่น้ำ
โอเคอันไหนเดี๋ยวรถไปจอดที่ขวาครับ อันนี้ อันไหนจะไปด้วยไหม นี่ครับ อันนี้ไปนี่
เดี๋ยวผมรออยู่นี่แหละ
ได้